สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำเครื่องแต่งกายของอาชีพต่างๆ กันค่ะเด็กๆ ก่อนเราไปทำใบงานเรามาดูกันเลยนะคะว่า อาชีพคุณหมอแต่งตัวอย่างไร อาชีพทหารแต่งตัวอย่างไร อาชีพตำรวจแต่งตัวอย่างไร และก็อาชีพนักดับเพลิงแต่งตัวอย่างไรค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูตามคุณครูเลยนะคะ ชุดแรกที่เด็กเห็นนี้ที่ครูชี้อยู่นี้คือชุดทหารค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อลายพรางค่ะเด็กๆ ถัดมาเสื้อสีขาวๆแบบนี้ เป็นชุดของคุณหมอนั่นเองค่ะเด็กๆชุดสีน้ำเงิน ชุดสีฟ้านี่คือตำรวจสากลค่ะเด็กๆส่วนชุดสีแดงๆเด็กๆเห็นไหมคะ ชุดนี้สำหรับนักดับเพลิงค่ะ เด็กๆอยากประกอบอาชีพไหนก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เมื่อตั้งใจเรียนแล้วโตขึ้นเราก็ไปสอบเป็นอาชีพต่างๆได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้กิจกรรมของเราไม่ยากเลย เราจะจับคู่ภาพกับเงาค่ะ ไปดูกันเลย เอาละค่ะ มาถึงกิจกรรมของเราบ้างเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตรูปภาพจริงกับรูปภาพเงานะคะ มีภาพตำรวจ ภาพทหาร แล้วก็ภาพนักดับเพลิง ให้เด็กๆโยงเส้นลากเข้าหาเงานะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมลงมือทำไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ ภาพแรกภาพตำรวจค่ะ เด็กๆตามหาเงานะคะ เจอแล้วก็ลากโยงไปหากันเลย ภาพที่สองคือภาพทหาร เจอแล้วลากโยงเส้นไปหากันเลยค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายก็คือนักอะไรคะ นักดับเพลิง ลากเส้นโยงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ กิจกรรมของเรานั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพให้คุณครูดูด้วยสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ